เนาะ ก็เอาความความแม่ดิ มันได้
สวัสดีครับพ่อพ่อครับอูผู้เชี่ยวอีสานบุกเบิก กินข้าวเที่ยงพี่น้อง ลาบงัวไปส่งของมาไปส่งไอ้งานลูกค้ามาแล้วครับยึดหินปูนทรายเมื่อกี้ครับ บันมากินข้าวต่อบันนี่มาพี่น้องแซ่บๆลาบงัว
น้อย จังสีคล่อง
พี่
ขาดบ่ได้
ดึงไว้เขาจังไหนมาติดมือเอาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
บ่
เขาไปเล่นกีตมมาซะบ่ เฮ้ย เขาจังไหนมา เขาจังไหนมาติดโอ้ยขวมซะเนาะมื้อนี้ได้กินบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เอาเบ้เบ้พี่น้องก็ติดเตรียมอยู่พี่แม่ว่ามันเงี้ยงที่ไปติดกวางเว้ย มามาครับกินข้าวพี่น้องลาบงัวเด้อ เบิ่งเบิ่งกูบ่เคยติดดึงให้เบิ่งจักคำนี่ เบ้าใดกับเบ้าใดโลดนี่นี่
อืม
กินคือกันล่ะนี่
นี่ครับ ขาดบ่ได้เลยเนาะ ของเสียบ กินของเสียบ
เอาแซ่บครับ
ลาบพี่น้อง ลาบงัว อันเล่มแต่อยู่มือก็อิ่มแล้วล่ะเขานั่นว่าปั้นไม่อยู่ซะบ่ พนักงานดีเด่นสองคนครับ เนี่ยเพิ่นซื้อลาบงัวให้ มื้อนี้
มาครับกินน้ำมันกันแซ่บแซ่บ
อืม ต้มกับฮ้อนๆ
เบิ่งนะครับคุณ
ดึง เป็นไงต้ม
เขาได้ครับ
นี่ล่ะต้มถือแต่เขาตัวนั่นล่ะ กินแต่ต้มหลายก็ถือแต่ผู้สาวตัว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ต้มปอบต้มปอด
แม่น นะครับพี่น้องทำเขาอยู่แล้ว การบักแตงอะไรบักแตงเกียกบักแตงเกียกแก้ว
เย็นเย็นเย็นไอกินเย็น จะแซ่บเลย
อันผู้เฒ่าเพิ่นว่าแม่พี่น้อง มันมีในต้านเนาะกินข้าวเย็นเอ็นใหญ่ผมยังว่าหมู่ผมกินข้าวข้าวเย็นแล้วนี่
นั่น
อืม
หาใหญ่น้ำเขา
ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนบัดนี้ก็เอาไปแช่ตู้เย็นเนอะ
แม่น อาหารของเขา
บักแตงกับน้อยเงี้ยเลยพี่น้องแม่พุ่น
ปาดกู
ว้าว
มาโซ่บักแตงนี่ผู้สาวอยู่บนแลนน้ำ
ป้าขวดเรียบร้อยไหม
อันซ้ำพูดกินล่ะครับ
บักแดง โอ้ย
ได้กินหม้อนอกเขามาดีพี่น้อง
ยังจนติดมือ
พี่น้องเอ้ยติดน้ำมือได้แล้วนี่มันบ่กินอยู่มือก็อิ่มแล้วล่ะ
กินหน้าเขานั่น กันที่ว่าเขาเหนียวบ่เนาะมันก็ติดมือแล้วกันข้าวเจ้าเอาสดเอา สดลาบงัวพี่น้องมึงนะหาแซ่บ ว่าจะสดต่อมันสิเบิด
เอาด้วย
นะ
เอาเลย
กันว่ามันแซ่บคุยกันเย็นแซ่บคุยเนาะผู้นึงแซ่บสดจังน้อยนี่แซ่บบายถือจานไปพุ่นแล้วบัด
อืม อืม
นะ นะพี่น้องนะดึงดึงกินไปเฮาไปหัวหน้าตึงดึงเขาเลี้ยมเอาตัวอยู่มือกับว่าละ
จดเลย จดจดจด อืม
มันข้อขนาดไป
อืม
อืม คือเบิดแล้วเนาะหั่น
อืมบ่ก็จะทำเนี่ยไปช่วงงานอยู่
บ่
นี่นะท่านหมดเวลาท่านหมดเวลาลูกพี่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
อืม
ได้กันทุกคน
มาพี่น้องแซ่บๆครับ เวลาถึงเที่ยงลาบขมต้มแซ่บ
อืม
กินข้าวแล้วนี่ก็จะว่าโจรขาก็บ่ตายเด้
อืม
แม่นมีแห้งแล้วกินข้าว เบือนใส่ข้าวใส่น้ำนี่มีแต่อ้วนกับพี่เด้
มัน
เบือนใส่อัน
มรภาพ
หานั่นตายจ้อยตาย
ตายแสง
กินข้าวแม่น
ออกเสียง
ออกเหลียงคันเบือนใส่ แนวนั้น พี่น้อง
เขาบอกมีพริกไอ้พริกวันเนาะ
กินข้าวพี่น้องโอ้ยแฮมเชียงแซ่บ สู่เวียกสู่งานไปพี่น้อง รวมกันนั่นล่ะเป็นลูกน้องเพิ่น
อืม
เวียกทำงานพ่อได้เลี้ยงดูเลี้ยงเมียพ่อได้ซื้อปลาทูจ้ำจ้ำปลาทูเข้มตีมือล่ะบ่เบิดจักเสียแบ่ง
อืม
เดี๋ยวเจ้าหัวยังบีกินอยู่
อืม
จอหัวตา
น่ะ
น้องเขาก็ยังน้อยมาครับน้ำเทียงก็นี่ อันเบ้าเนี่ยจะกินหลายอ้วนกินเนี่ยจะเบ้า
ไอ้บ่ซะ
เออ
เนี่ยน้องว่าน้องว่าบ่เป็น
บ้าข้าวคือใกล้
ขม ขมตายบ่เอาเรื่อง
อืม
เห็นเขาเจ้ากินไหมครับในยูทูบผมได้กินร่องเบิ่งแซ่บก็เขาเจ้าอีก
กินผู้เดียวบ่แซ่บเลยครับ
นะมันต้องกินหลายคน
แม่น
ต้มเปรี้ยๆเนี่ย บ่ได้คู่น้ำเขาดอกถือแต่ต้มแต่ตั๋วอยู่นี่ล่ะกินแต่ต้ม
กินข้าวแล้วไปหาลิ้นไผ่ห้อง
อืม
มีแต่บอดอีกละ
อืม
มีแต่ใจเอาหยังไปสู่เขาเว้ย
อืม นั่นแล้วเขาปอกเกาดิ่ง
อืม
<laughs>
อืม บักแตงใส่เขาน่ะ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ให้อยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อกินข้าวแซ่บๆเหมือนกันครับ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอุปกรณ์แนวนำ
เลขงวดหน้าก็ให้มันหมันเด้อ
เบานัวหัวมวนกันไปครับ
อืม
เป็นอย่างคือว่าอุปกรณ์เด้อ บ่มีความรู้หยังครับเฮ็ดไปซื่อๆเด้
อืม
จักสิได้หยัง
คือสิว่าหยังก็ว่า
ใครก็เติมเน็ตเสียถิ่ม
<laughs> คือสิว่าหยังก็ว่า
อืมก็สิว่าหยังก็ว่าคือสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ที่มาของอุปกรณ์แนวครับขึ้นเขางามน้ำคำนาดี ประตูสู่ดินแดนดงไม้เพชรเขตศักดิ์สิทธิ์เจ้าปู่หัวนะครับ คือเก่าคือเดิมครับพวก มวนกุบเมฆ
อืม
ทีมงานเฮ็ดบ่คือ ลาบงัวพี่น้อง
สงกรานต์ก็มาเล่นบ้านพี่เด้อครับทุกมวล
ปาด
นะ แต่สงกรานต์นี่ถ้าเธอเหงากับพี่เด้อ
ไอ้
ทางพี่ต้อนรับ
เอ็น
ปาดเอ็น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 ไง
เสมอนะครับ
เอ็นไหมปาดเอ็นไง
ทางพี่ต้อนรับเสมอครับเล่นปีใหม่โอ้เล่นตอนสงกรานต์
อืม ปีใหม่ไทยเหรอสงกรานต์
เสียบคักเอ็นท่อนนี้ไหม
ครับครับ ดึงดึงดึงหัวหน้าหัวหน้าตึงเพิ่นสิดึงดอกครับ โชเฟอร์ผมอยู่ผมครับ โชเฟอร์บ่อย เข้าทุกซอกเอ่อเข้าทุกดีกออกทุกซอย หน่อยๆซ้ำนี่ก็ไปได้ครับแข้งขางไปเลยรถหกล้อ
มาคัก มาคักเรื่องเงี้ยนี่
มาครับ
เพื่อได้บุญยิตินได้กับต้องตั้งเลยครับ
มา
ส่งจึกสูง ทุกที่
ต้องหาเอาปูนไปให้เขาผิด
<laughs> มันก็สีเขียวก็นอนไอ
ปูนสีเขียว อืม
สีเขียวก็นอนแบบ
มาไปนั่งเก็บผักอีกว่าผักเบิดล่ะ มาตรฐานเบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้อง ว้าหัวหน้าตึงผมพนักงานมือขวาด้วยนี่ อันนี้พลขับเลยครับ นี่ครับนี่ที่ทำการทำงานครับหกอือคือวันหั่งนุ่งย่วง บ่ปังเก็บจักเดี๋ยวพี่น้องพุ่นรถพุ่นพุ่นพุ่น ส่งอีปูนทรายพุ่นก็ตลาดตลาดนัดบ่ทันมีดอกมื้อนี้บ่แม่นนัดเขา พุ่นครับพุ่นโกดัง เปิดเวลาพุ่นว่าจะเปิดเวลาได้ก็บ่เขียน เปิดทุกเวลาคือได้พุ่น เอาครับพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันครับ มาตรฐาน เอาสิกินคำสุดท้ายให้พี่น้องเบิ่งกันละ จัง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง โป้แดง แป้งดีนี่นี่โป้แดงนี่เขาเอิ้นอาหารโป้แดงอาหารชิงโตนนี่ดึงเข้าไปบัด
กุมกับมับก็ว่าเนอะ
มัง
มาตรฐาน
ว่ากันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ส่งขวางส่งงานเดียวกันไม่กินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงน้ำกัน เพื่อเข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำ พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อ่าครับ
ครับ
โอ้แซ่บว่ะ
พี่น้อง เขาพุ่นเตรียมได้กินสามคนเนี่ยพี่น้องมันว่ามันห้อยสั่ง
เดี๋ยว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 มือผมสิพาเฮ็ดแดดเดียว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เอาพี่น้องสวัสดีสวัสดีครับ